เรื่องราวของชนเผ่ากลุ่มหนึ่งที่ใช้ชีวิตอยู่กันอย่างสงบสุข ทุกคนในเผ่าล้วนแต่มีชื่อเหมือนกันหมดว่าปีแอร์เว้นแต่ไอ้หนุ่มผมทองที่มีสีผมแตกต่างจากคนอื่นๆทำให้เขาจึงถูกเพื่อนๆเรียกว่าผมทองแทน หัวหน้าเผ่าของพวกเขาคือปีแอร์หัวโล้น ส่วนเมียของหัวหน้าทุกคนจะเรียกเธอว่าสวยสยอง ชนเผ่ากลุ่มนี้ไม่เคยหวาดกลัวผู้ใด ยกเว้นเพียงแค่ความมืด เมื่อตะวันใกล้ตกดินจะมีปีแอร์คนหนึ่งที่ทำหน้าที่เฝ้าหมู่บ้าน คอยออกเตือนให้ทุกคนเข้าถ้ำของตัวเองเพื่อหลบหนีจากความมืด และชนเผ่ากลุ่มนี้ก็ยังมีสินค้าโอท็อปของดีประจำชนเผ่าอีกหนึ่งอย่าง นั่นก็คือแชมพู พวกเขาต่างมีความสุขกับการได้อาบน้ำสระผมทำให้จึงมักถูกหมายตาจากชนเผ่าผมซกมก ซึ่งเป็นชนเผ่าเพื่อนบ้านที่เนื้อตัวสกปรกเพราะทั้งชีวิตไม่เคยได้อาบน้ำชนเผ่าผมซกมกต้องการจะแย่งชิงแชมพูจากเผ่าผมสะอาด ซึ่งสงครามแย่งชิงแชมพูก็ยืดเยื้อมานานหลายร้อยปีแล้ว แต่ไม่ว่าเผ่าผมซกมกจะใช้วิธีไหนก็ทำไม่สำเร็จสักที จนหัวหน้าเผ่าต้องเลือกใช้วิธีสุดท้ายนั่นก็คือการจับตัวประกัน ในวันต่อมาขณะที่เผ่าผมสะอาดกำลังออกไปล่าสัตว์กันอยู่ แต่ว่าก็ได้มีปีแอสองคนคือผมทองกับผมหยิกที่กำลังแอบอู้งาน นอนเล่นกันอยู่ริมแม่น้ำในระหว่างนั้นคนของเผ่าผมทรงมกก็ได้แอบเอาบางอย่างลอยตามแม่น้ำมาให้ พอปีแอทั้งสองเห็นเข้าก็นำมันกลับไปให้หัวหน้าเผ่าของตัวเองดู ซึ่งมันก็คือจดหมายที่เขียนบอกว่า ตอนนี้หัวหน้าเผ่าผมทรงมกได้จับตัวเองเป็นตัวประกัน พร้อมกับตัดมือส่งมาให้เป็นหลักฐาน ซึ่งถ้าหากเผ่าผมสะอาดไม่ยอมส่งแชมพูไปให้ก่อนตะวันตกดิน เขาก็จะฆ่าตัวตาย จนกระทั่งเมื่อเวลาผ่านไปจนตะวันตกดินแล้ว แต่ว่าก็ยังไม่ได้รับแชมพูจากผมสะอาดทำให้หัวหน้าเผ่าผมทรงมกจึงยอมฆ่าตัวตายเพื่อรักษาคำพูด นี่มันเรื่องบ้าอะไรวะเนี่ย จากนั้นพอตกดึกขณะที่พี่เลี้ยงเด็กของชนเผ่าผมสะอาดกำลังเตรียมตัวจะเข้านอน จู่ๆหมอผีก็ได้ปรากฏตัวมาอยู่ตรงหน้าของเธอ แล้วจัดการฟาดพี่เลี้ยงเด็กจนเดี้ยงไปทันที พร้อมกับควักไส้ออกมาแล้วเย็บรูทวารทั้งเจ็ดให้ติดกัน พอเช้าวันต่อมาคนในเผ่าก็เกิดความตื่นตระหนกอย่างมาก เพราะสาเหตุการตายของพี่เลี้ยงเด็กนั้นไม่ได้มาจากฝีมือของสัตว์ป่า และไม่มีใครรู้ว่าเธอตายจากสาเหตุอะไร ทันใดนั้นหมอผีก็โผล่มาบอกว่านางถูกมนุษย์ฆ่าตายด้วยกระบอง ซึ่งก็ทำให้ทุกคนตกใจอย่างมาก เพราะมนุษย์ไม่เคยมีการฆ่ากันตายเกิดขึ้นมาก่อน หัวหน้าเผ่าก็เลยตั้งชื่อให้กับคดีนี้ว่าอาชญากรรม และจะต้องตามหาตัวคนร้ายมาสอบถามว่าทำไมถึงต้องฆ่านางด้วย ทางด้านของชนเผ่าผมซกมก หลังจากหัวหน้าคนเก่าตายไป พวกเขาก็ได้แต่งตั้งให้ชายอีกคนขึ้นเป็นหัวหน้าแทน ซึ่งหัวหน้าคนใหม่นี้คิดแผนการว่าจะส่งให้ลูกสาวของตัวเองเข้าไปแฝงตัวอยู่ในชนเผ่าผมสะอาด เพื่อหาทางชิงแชมพูออกมาให้ได้ ส่วนพวกปีแอก็ได้เรียกรวมพลทุกคน เพื่อจะหาตัวคนร้ายที่ฆ่าพี่เลี้ยงเด็ก ซึ่งพวกเขาก็สันนิษฐานว่าคนร้ายอาจจะเป็นช่างเย็บผ้าที่เพิ่งซื้อกระบองอันใหม่ เพราะรูทวารทั้ง7ของศพนั้นถูกเย็บเข้าติดกันหมดซึ่งมีแค่ช่างเย็บผ้าเท่านั้นถึงจะทำแบบนี้ได้หัวหน้าก็เลยส่งปีแอสองคนเดินทางไปที่ร้านขายกระบองเพื่อสืบหาว่ามีช่างเย็บผ้าคนไหนที่มาซื้อกระบองอันใหม่บ้างต่อจากนั้นพวกปีแอที่เหลืออยู่ก็พากันมาเล่นโยนกวางแมมมอสเพื่อคลายเครียดซึ่งมันเป็นกีฬาที่เล่นคล้ายกับวอลเลย์บอลในระหว่างนั้นสวยสยองก็เสิร์ฟลูกแรงไปจนทำให้กวางแมมมอสลอยหายเข้าไปในป่าปีแอผมหยิกก็เลยจะอาสาเป็นคนไปตามเก็บมาให้แต่ว่าในระหว่างทางเขาก็ได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่งอยู่กลางป่าซึ่งก็ทำให้ปีแอผมหยิกตกหลุมรักเข้าทันทีพอคนอื่นๆพากันตามมาหาแล้วถามเธอว่าชื่ออะไรลูกสาวของหัวหน้าเผ่าผมซกมกก็บอกว่าชื่อกีพร้อมกับโกหกว่าเธอเดินทางมาจากสุดขอบโลกตอนนี้คนในเผ่าของเธอตกขอบโลกตายกันหมดแล้วเหลือเพียงแค่เธอคนเดียวซึ่งผมหยิกก็ขอร้องให้หัวหน้ารับนางเข้าเป็นสมาชิกใหม่แต่ว่าตอนนี้คนในเผ่าเต็มหมดแล้วหัวหน้าก็เลยไล่ปีแอคนหนึ่งออกจากเผ่าเพื่อรับกีเข้ามาเป็นสมาชิกแทนแบบนี้ก็ได้หรือวะแล้วปีแอคนนี้โคตรซวยเลยจากนั้นพอเวลาผ่านไปขณะที่ปีแอนักขุดคนหนึ่งกำลังขุดหาสมบัติอยู่ในถ้ำจู่ๆหมอผีก็ได้โผล่มาแล้วฟาดเขาจนเดี้ยงไปอีกคนจนกระทั่งพอตกเย็นคนเฝ้าหมู่บ้านที่ผ่านมายังถ้ำของนักขุดเพื่อจะเตือนว่าให้เข้านอนแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ยินเสียงตอบกลับดังออกมาพอลองเข้าไปดูในถ้ำนั้นจู่ๆก็มีใครบางคนวิ่งผ่านไปแล้วคนเฝ้าหมู่บ้านก็พบกับศพของปีแอนักขุดในเช้าวันต่อมาคนเฝ้าหมู่บ้านก็ไปบอกให้หัวหน้ารู้ว่ามีคดีอาชญากรรมเกิดขึ้นอีกแล้วซึ่งร่างของศพก็ถูกเย็บรูทวารทั้ง7ติดกันเหมือนกับพี่เลี้ยงเด็กหัวหน้าจึงสั่งให้ผมทองกับผมหยิกไปตามหาตัวคนร้ายมาให้ได้ถ้าทำสำเร็จจะได้รางวัลตอบแทนโดยการไม่ต้องออกไปล่าสัตว์อีกตลอดชีวิตในตอนแรกทั้งคู่ก็ปฏิเสธเพราะแค่ตลอดชีวิตมันยังน้อยเกินไปหัวหน้าก็เลยบวกรางวัลเพิ่มให้อีกเป็นตลอดชีวิตกับอีก2วันจนปีแอทั้งสองนั้นตอบตกลงในทันทีทางด้านของปีแอสองคนที่ได้รับภารกิจไปร้านขายกระบองซึ่งพวกเขาก็เดินทางหลายวันหลายคืนจนในที่สุดก็ถึงร้านขายกระบองแล้วพอถามเจ้าของร้านว่าเมื่อไม่นานมานี้มีช่างเย็บผ้ามาซื้อกระบองอันใหม่หรือเปล่าเจ้าของร้านก็บอกว่าไม่มีภารกิจของปีเอทั้งสองจึงจบลงเท่านี้และต้องเดินทางอีกหลายวันเพื่อกลับไปยังหมู่บ้านส่วนทางฝั่งของพวกปีเอคนอื่นตอนนี้พวกเขาก็เริ่มวิเคราะห์ว่าเพราะอะไรฆาตกรถึงต้องผ่าเอาไส้ของผู้ตายออกมาแล้วเย็บรูทวารให้ติดกันด้วยซึ่งกีก็พูดออกมาเล่นๆว่าบางทีอาจจะเอาไปทำเป็นสายกีตาร์ฆาตกรจะต้องเป็นช่างเย็บผ้าที่เป็นนักกีตาร์แน่ซึ่งหัวหน้าก็ดันเชื่อแล้วส่งให้ผมทองกับผมหยิกเดินทางไปที่โรงเรียนสอนดนตรีเพราะมันมีการสอนให้ดีดกีตาร์และเย็บผ้าไปพร้อมกันพอผมทองกับผมหยิกเดินทางไปถึงก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังทำตัวมีพิรุธพวกเขาจึงคิดจะจับตัวนางไว้ทันใดนั้นนางก็รีบวิ่งหนีไปซะก่อนปีแอทั้งสองวิ่งไล่ตามไปเรื่อยๆจนกระทั่งเวลาผ่านไป1วันในที่สุดก็สามารถจับตัวนางไว้ได้ ซึ่งพอภารกิจสำเร็จลุล่วงแล้ว ทุกคนก็พากันมาฉลองด้วยการกินฮิปโปแมมมอธและผู้หญิงที่ถูกคิดว่าเป็นฆาตกรก็ได้รับเชิญมาร่วมงานด้วยเหมือนกัน แต่ในระหว่างที่ทุกคนกำลังฉลองกันอยู่ กีก็สังเกตเห็นว่าที่หัวของผมหยิกนั้นได้มีกระดูกติดอยู่ทำให้ทุกคนจึงรู้ความจริงว่าเขาไม่ได้เป็นคนผมหยิกตามธรรมชาติ แต่ใช้วิธีดัดเอา ทุกคนจึงต่างพากันหัวเราะใส่ผมหยิกอย่างสนุกสนาน จนทำให้ผมหยิกรู้สึกอับอายอย่างมาก แล้วด่ากีกลับไปว่าอีผมซกมกหัวเน่า พร้อมกับเปิดโปงความจริงให้ทุกคนได้รู้ว่ากีนั้นเป็นคนเผ่าผมซกมก ซึ่งพอความจริงถูกเปิดเผยทำให้กีจึงเสียใจแล้วรีบวิ่งหนีไปทันที และในขณะที่ทุกคนกำลังตกใจที่ได้รู้ว่ากีนั้นเป็นคนเผ่าผมซกมกอยู่นั้น จู่ๆก็ได้มีเสียงปริศนาตะโกนมาจากที่ไหนสักแห่ง บอกว่าพวกปีแอร์กำลังจับตัวฆาตกรผิดคน เขานี่แหละที่เป็นฆาตกรตัวจริง และจะลงมือฆ่าคนอีกครั้งในวันพรุ่งนี้ ซึ่งเสียงที่ตะโกนดังมา มันก็เป็นเสียงที่เหมือนกับอยู่แถวบึง พวกปีแอร์จึงเริ่มทำการวางแผนจับตัวฆาตกรอีกครั้ง โดยการพรางตัวแล้วไปซุ่มอยู่ที่บึง เพื่อรอให้ถึงวันพรุ่งนี้ จนกระทั่งในที่สุดหัวหน้าก็เห็นใครบางคนวิ่งผ่านไป พอเขาไล่ตามไปเรื่อยๆก็โผล่ไปยังห้างคาฟูแห่งหนึ่ง และมีพนักงานเข้ามาแนะนำสินค้าทำให้หัวหน้าจึงตกใจอย่างมากจนตื่นขึ้นมาจากความฝัน ซึ่งเวลามันก็ได้ผ่านไปถึงเที่ยงของอีกวันแล้ว ผมทองกับผมหยิกบอกว่าในระหว่างที่หัวหน้ากำลังหลับอยู่ฆาตกรมันบอกว่ามันจะไม่มาแล้ว เพราะเมื่อคืนดูบอลดึกวันนี้ก็เลยยังไม่อยากฆ่าใคร พวกมันมีบอลให้ดูกันด้วยเหรอวะ ต่อจากนั้นพอเวลาผ่านไปถึงเช้าวันต่อมา ผมทองก็หวนนึกถึงอดีตตอนสมัยที่เขายังคบกับสวยสยอง ผมทองสวยสยองพี่เลี้ยงเด็กและนักขุดกำลังวิ่งเล่นกันอย่างสนุกสนาน จนกระทั่งเผลอเหยียบโดนใส่หมาแมมมอธของหมอผีตายไป ซึ่งก็ทำให้หมอผีนั้นรู้สึกเสียใจอย่างมาก พอนึกเรื่องนี้เสร็จผมทองจึงคิดว่าฆาตกรจะต้องเป็นหมอผีแน่ เพราะแค้นที่พวกเขาทำให้หมาของหมอผีต้องตายในวันนั้น และเหยื่อคนต่อไปก็อาจจะเป็นสวยสยองหรือไม่ก็ตัวของเขาเอง ผมทองจึงเอาเรื่องนี้ไปบอกให้หัวหน้ารู้ เพื่อหาทางช่วยเหลือสวยสยองก่อนที่จะถูกหมอผีฆ่า ส่วนทางฝั่งของหมอผีที่กำลังแอบสะกดรอยตามสวยสยองอยู่ เขาก็หาโอกาสตอนที่เธอกำลังเผลอเพื่อจะเข้าไปจัดการ แต่ว่าจู่ๆหมอผีก็เหยียบใส่หลุมพรางจนตกลงไปข้างล่างซะก่อน มันเป็นฝีมือของพวกเผ่าผมซกมกที่แอบมาขุดเอาไว้ เพื่อจะหาทางจับเผ่าผมสะอาดไปเป็นตัวประกัน ซึ่งเผ่าผมสะอาดทุกคนก็ไม่มีใครโกรธเผ่าผมซกมกเลย และรู้สึกขอบคุณที่พวกเขาช่วยจับตัวฆาตกรไว้ให้ ทั้งสองเผ่าจึงยุติความบาดหมางแล้วหันมาเป็นพันธมิตรต่อกัน พร้อมกับมอบแชมพูให้กับเผ่าผมซกมกไปสระหัว ทางด้านของผมหยิกก็ตามมาง้อกี และขอโทษที่เคยทำให้เธอเสียใจทำให้ทั้งสองคนจึงกลับมาคืนดีกันอีกครั้ง จากนั้นเมื่อเผ่าผมซกมกได้ทำความสะอาดร่างกายจนสิ่งสกปรกหลุดออกไปหมดแล้ว ก็ปรากฏว่าพวกเขานั้นมีเส้นผมที่เป็นสีทอง นั่นจึงหมายความว่าจริงๆแล้วปีแอร์ผมทองก็คือลูกชายของหัวหน้าเผ่าผมซกมก ส่วนกีก็คือน้องสาวของเขาเอง แล้วหนังก็ได้จบลงไปอย่างมีความสุข เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่องไคซ่าโลกากากหนังชนเผ่าสุดติงตองที่แฝงมาด้วยความเกรียนแบบสร้างสรรค์ ก่อนจากกันไปช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ